ระบบฟิวดัล ระบบศักดินาสวามิภักดิ์ เป็นลักษณะการปกครองและสังคมของชนเผ่าเยอรมัน เน้นความผูกพันระหว่างหอนักรบกับและหัวหน้านักรบตามประเพณีคอมเทสโดยกษัตริย์กระจายอำนาจไปสู่หัวหน้าหรือกลุ่มนักรบ และลักษณะการปกครองที่สืบทอดมาจากโรมัน ระหว่างผู้อุปการะกับผู้รับอุปการะและความสัมพันธ์ระหว่างนายกับข้าทาสผสมผสานกันเป็นหลักฐานของยุโรปสมัยกลางในช่วงที่อาณาจักรโรมันล่นสาล่ำสาย ชาวนาเจ้าของที่ดิน ต้องหลบหนีลี้ภัยเกิดความหวาดกลัว จึงต้องยกที่ดินให้ผู้มีอำนาจเพื่อขอความคุ้มครองเจ้าของที่ดินเดิมเปลี่ยนสภาพมาเป็นผู้เช่าที่ดิน แต่เป็นเสรีชนและกษัตริย์มีอาณาจักรกว้าง ฟิวเดอร์มาจากภาษาลาตินว่า feudum ตรงกับภาษาอังกฤษว่า fief แปลว่าดินเนื้อที่หนึ่ง เกิดในฝรั่งเศส คริสตวรรษที่ ห้า ที่อิตาลีคริสตวรรษที่ หก นำมาใช้ในอังกฤษต้นศตวรรษที่ สิบเอ็ด และในเยอรมัน ระบบฟิวดัลเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลอร์ด เจ้านาย กับ vassal ผู้พึ่ง เป็นระบบการกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางกษัตริย์ไปยังขุนนางแคว้นต่างๆ ขุนนางต่างมีกองทัพของตนเอง หน้าที่ของลอร์ดคือพิทักษ์รักษา vassal และที่ดินของ vassal จากศัตรูและให้ความยุติธรรมปกป้องคุ้มครองในการพิจารณาคดี โครงสร้างทางสังคมของระบบฟิวดัล หนึ่ง กษัตริย์มีฐานะเป็นลอร์ดสูงสุด โดยมีขุนนางเป็น vassal มีพันธะผูกพันทางหน้าที่ต่อกัน กษัตริย์จะพระราชทานที่ดินเป็นการมอบหมายอำนาจในการปกครองให้กับขุนนางอำนาจของกษัตริย์อ่อนลงปกครองราชที่อยู่รอบพระนครดินแดนส่วนอื่นๆ เป็นของขุนนางและมีความผูกพันกับกษัตริย์โดยยกย่องให้เป็นหัวหน้า มีข้อผูกพันกับกษัตริย์เพราะมีที่ดินอยู่ในอาณาเขต จึงยอมเป็น vassal มีหน้าที่ช่วยเหลือพระเจ้าแผ่นดินยามสงครามที่ดินที่กษัตริย์พระราชทานให้สามารถริบคืนได้ถ้า vassal ไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือสิ้นชีวิตโดยไม่มีทายาท สอง ชนชั้นปกครองหรือขุนนางเจ้าของที่ดิน suzerain นับตั้งแต่อัศวินขึ้นไป สาม ในฝรั่งเศสมีบรรดาศักดิ์เป็น duc เวอร์ ลอร์ด เบเรน เขามีการปกครองลดหลั่นตามลำดับขั้นดูแลปกครองเสรีชนชนมีฐานะเป็น vassal ของขุนนางขุนนางมีฐานะเป็นทั้ง vassal ของกษัตริย์ ซึ่ง vassal มีหน้าที่ส่งทหารรองตนไปสมทบกับกองทัพของลอร์ด และช่วยเหลือทางการเงินแก่ลอร์ด ขุนนางชั้นสูงยังมีฐานะเป็นลอร์ดของขุนนางชั้นต่ำกว่าลงมาขุนนางเป็นเจ้าของปราสาท หรือคฤหาสน์ยังมีขุนนางที่ผ่านการฝึกได้รับการสถาปนาแต่ตั้งให้เป็นอัศวิน ในไม่ใช่ขุนนางที่สืบทอดทางสายโลหิต สาม เสรีชน วิเลน ส่วนใหญ่เป็นชาวนาเป็นผู้เช่าที่ดิน ซึ่งเคยเป็นของตนเองแต่ไม่มี ภาระผูกติดกับที่ดิน หรือเป็นเจ้าของที่นาขนาดเล็กชาวนารายเล็ก สี่ ทาสติดที่ดิน serf คือชาวนาที่อาศัยทำกินบนที่ดินตั้งแต่บรรพบุรุษต้องผูกติดกับ ที่ดินจะโยกย้ายไปไหนไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเจ้านายต้องเสียภาษีรัชชูการภาษีผลิตผลที่ผลิตได้ให้เจ้านายยอมให้เจ้านายเกณฑ์แรงงานขุดคูสร้างสะพาน ห้า พระและนักบวชมีบทบาททางการอบรมจิตใจให้แก่สามัญชน การเลื่อนชั้นทางสังคมทำได้หรือไม่ การเลื่อนชั้นทางสังคมของชาวนาอิสระและทาสติดที่ดินทำได้ยากเพราะชนชั้นเจ้าของที่ดินและชาวนามีระบบสืบทอดกรรมสิทธิ์ตามสายโลหิต การขยายพื้นที่อาณาเขตทำได้โดยวิธีใด หนึ่ง โดยวิธีแย่งชิงทำสงคราม สอง การแต่งงานและการรับมรดก ระบบ Manor Manorial System คืออะไร เป็นระบบเศรษฐกิจคำว่า M A N O R แปลว่าคฤหาสน์หมายถึงบริเวณที่ดินที่กว้างใหญ่รอบๆคฤหาสน์ของขุนนางขนาดของที่ดินขึ้นอยู่กับอำนาจและความมั่งคั่งของเจ้าของบริเวณรอบๆคฤหาสน์จะมีหมู่บ้านชาวนาและทาสติดที่ดินช่างฝีมือพ่อค้าแต่ละ manor จะมีการผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองโดยขุนนางควบคุมการผลิตที่ดินที่ขุนนางให้ชาวทาสติดที่ดินทำจะแบ่งการเพาะปลูกในระบบ Three Field System ออกเป็นสามส่วนหมุนเวียนทำปีแรกทำแปลงที่หนึ่งและสองส่วนแปลงที่สามจะเก็บไว้เลี้ยงสัตว์ อัศวินในในตรงกับภาษาฝรั่งเศสว่าเชวลีบุตรชายของขุนนางเท่านั้น ที่จะได้รับการเลี้ยงดูอบรมเพื่อเตรียมตัวเป็นนักรบอัศวินที่ผ่านการฝึกตั้งแต่อายุเจ็ดปีที่ปราสาทเริ่มจากการรับใช้ท่านผู้หญิงภรรยาเจ้าของปราสาทอาบรมราชสำนักร้องเพลงเต้นรำความสำคัญของธรรมะอัศวินอระบบวีรคติชีวริการฝึกความสุภาพอ่อนโยนกล้าหาญเสียสละให้เกียรติแก่ข้าศึกเมื่อข้าศึกยอมแพ้มีวินัยช่วยเหลือเมื่อสตรีตกอยู่ในอันตรายปกปักรักษาคนชราเด็กหญิงม่ายฝึกขี่ม้าจากทหารคนสนิทของขุนนางอายุสิบสี่ปี เลื่อนฐานะจากมหาดเล็กมาเป็นสควายต้องขัดเกลาให้ขุนนางรับใช้ขุนนางจนอายุยี่สิบเอ็ดปีและได้รับการเข้าพิธีแต่งตั้ง ให้เป็นอัศวินก่อนที่จะเป็นขุนนางระบบเศรษฐกิจแบบ manor manor มีมาตั้งแต่สมัยโรมันเรืองอำนาจเรื่อยมาจนถึงยุคแองโกลแซกซอนในอังกฤษและแพร่หลายไปอย่างกว้างขวางในตอนปลายของสมัยกลางโดยใน manor หนึ่งหนึ่งประกอบด้วยหมู่บ้านมีปราสาทคฤหาสน์และวังสำหรับขุนนางและกษัตริย์และมีที่ดินเพื่อการเพาะปลูกปศุสัตว์และป่าไม้การเกษตรถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดและผู้ที่อาศัยใน manor ประกอบด้วย ยอชนชั้นขุนนางชนชั้นไพร่ชนชั้นทาสและชนชั้นอื่นการเพาะปลูกใน manor มักใช้วิธีการเพาะปลูกแบบระบบนาสองทุ่งหรือนาสามทุ่งโดยการเพาะปลูกพืชต่างๆในทุ่งนาหนึ่งหรือสองทุ่งและปล่อยที่นาที่เหลือให้ว่างไว้เสมอเพื่อเป็นการเตรียมไว้เพาะปลูกในปีต่อไปแล้วสลับกันไปเรื่อยๆสำหรับปีต่อไปวิถีชีวิตทางเศรษฐกิจใน manor ขึ้นอยู่กับการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลักโดยมีการค้าบ้างตามเมืองต่างๆส่วนสังคมใน manor ขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียม และประเพณีตลอดจนสถานภาพของแต่ละคนที่ถูกกำหนดโดยชั้นของบุคคลและที่เขาได้ถือกำเนิดมาในชุมชนนั้นการเสื่อมสลายของ manor เกิดจากเหตุหลายประการเช่นการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรการฟื้นฟูทางการค้าและอุตสาหกรรม การเกิดโรคระบาดใหญ่ การเรียกร้องค่าจ้างสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงด้านการเกษตร การกั้นรั้วเพื่อเลี้ยงแกะ และการเคลื่อนย้ายของพลเมือง เป็นต้น ลักษณะทั่วไปของแมนเนอร์ระบบแมนเนอร์ถ้าจะนับแล้ว มีมาแต่สมัยจักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจในยุโรป และได้เจริญเติบโตและขยายไปยังที่อื่นๆ ในเวลาต่อมาเช่น ไปยังประเทศอังกฤษในสมัยแองโกลแซกซอนและสมัยกษัตริย์นอร์แมนในกลางศตวรรษที่ สิบเอ็ด ในระบบแมนเนอร์ถือว่าการเกษตร เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญที่สุด เพราะต้องอาศัยผลิตผลจากการเกษตร เพื่อเป็นอาหารของทุกคนในแมนเนอร์ผู้ที่อาศัยอยู่ในแมนเนอร์หนึ่งหนึ่งมักประกอบด้วย หนึ่ง ชนชั้นขุนนางหรือเจ้าของแมนเนอร์ สอง ชนชั้นไพร่ซึ่งแยกออกเป็นชนชั้นวิเลนและชนชั้นคอทาสาม ชนชั้นทาสสี่ ชนชั้นอื่นๆ เช่นเสรีชนทาสชาวเมือง และเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมักเป็นผู้ที่เข้ามาอาศัยอยู่เป็นครั้งคราว ในแมนเนอร์นั้นๆ เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆกันชนชั้นขุนนางเป็นเจ้าของที่ดิน และมอบที่ดินให้ชนชั้นอื่นนำไปเพาะปลูกโดยต้องจ่ายค่าตอบแทนชนชั้นวิเลนอต้องรับใช้คนชั้นขุนนางชนชั้นคอทารับจ้างทำงานทั่วไปเสรีชนมีที่ดินของตนเองแต่มีขนาดไม่ใหญ่นักและมักทำหน้าที่ทำงานรับจ้างทั่วไป ส่วนพวกทาสนั้นเป็นทรัพย์สินของขุนนางและเจ้าของทาสนั้นสำหรับชนชั้นอื่นๆมักมีภารกิจเฉพาะที่อาจต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์ก่อ ฮับชนชั้นอื่นในแมนเนอร์การเพาะปลูกในแมนเนอร์วิธีการเพาะปลูกในระบบแมนเนอร์มักแบ่งออกเป็นสองวิธี หนึ่ง วิธีระบบนาสองทุ่งโดยแบ่งที่ดินออกเป็นสองทุ่งปีแรก ทำการเพาะปลูกเพียงทุ่งเดียวส่วนอีกทุ่งหนึ่งพักไว้และใช้เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ปีต่อไปก็สลับกันสอง วิธีระบบนาสามทุ่งโดยแบ่งที่ดินออกเป็นสามทุ่งทำการเพาะปลูกที่ดินเพียงสองทุ่งแล้วปล่อยพักไว้หนึ่งทุ่งปลูกพืชต่างชนิดกันแล้วสลับกันไปทุกปี การเสื่อมของระบอบฟิวดัลสาเหตุเกิดจากหนึ่ง การปฏิวัติทางเศรษฐกิจคริสตวรรษที่ สิบเอ็ด ทำให้การค้าและอุตสาหกรรมมีความเจริญก้าวหน้า สอง การฟื้นฟูการค้ากับตะวันออกใกล้หรือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ทำให้มีการไถ่ตัวข้าทาสเป็นอิสระ โดยไปทำการค้าเป็นช่างฝีมือมีการเลื่อนฐานะเป็นชนชั้นกลาง และมีอิทธิทางเศรษฐกิจสามเกิดโรคระบาดกาฬโรคทั่วยุโรป ในคริสตวรรษที่ สิบสี่ ทำให้แรงงานหายากข้าทาสมีโอกาสเป็นอิสระมีการโยกย้ายที่อยู่ระบบแมนเนอร์จึงเสื่อมลงสี่มีทหารรับจ้างชาวนาหนีไปเป็นทหารรับจ้างเกิดการจลาจลของชาวไร่ ชาวนาห้าสงครามครูเสดและสงครามหนึ่งร้อยปีทำให้อัศวินเสียชีวิตมากกษัตริย์ยึดอำนาจคืนจากขุนนางโดยมีพ่อค้าชนชั้นกลางสนับสนุนกษัตริย์เริ่มติดต่อโดยตรงกับประชาชนทรงมีอำนาจปกครองอย่างแท้จริงยุคกองทัพของขุนนางระบบฟิวดัลได้วิวัฒนาการเป็นการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในสเปนและฝรั่งเศส ในเวลาต่อมา